สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาสอนเอาเสื้อที่ผมใส่อยู่ขณะนี้นะคะผมอันดับแรกให้ไปที่อันนี้นะฮะ นี่นะฮะ เกมนี้เลยนะครับผมเข้าไปเลย โอเคนะครับเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เราไปที่ตรงนี้นะคะผม นี่นะฮะแล้วก็กดตรงนี้นะคะผมนี่กดตรงนี้แล้วก็ได้เลยนะคะผม นี่นะคะผมนี่นะฮะสิ่งที่ได้มา ได้นี้มานะฮะนี่ นี่ฮะได้เสื้อนี้มา แล้วก็กางเกงได้นี้มานะฮะ นี่อันนี้มานะ แต่อันนี้มันไม่มีนะฮะยังพวกเขาไม่ได้แจกมา เหมือนที่ผมใส่เนี่ยเอ้า เดี๋ยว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 กางเกงกางเกงผมโอเค ส่วน หัวนี่เนี่ยฮะ แป๊บนึงแป๊บนึงไม่ใช่นี้ดิใช่ไหม ใช่เปล่า นี่นะฮะนี่ ส่วนหัวก็จะได้นี้มานะฮะ ได้นี้มาแล้วก็ส่วนไหล่ก็จะได้นี้มานะฮะผมแต่ว่าไอ้นี่มันไม่เกี่ยวนะคะผมนี่อันนี้ไม่เกี่ยวนี่ถอดออกไป โอเคนะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ